สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับพฤติกรรมที่น่าสลดใจของสามีและพ่อคนหนึ่ง และก่อนที่จะเข้าไปดูรายละเอียดของคดีนี้ เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้น ผมจะพาทุกคนไปที่ซัมเมอร์ฟิลด์ในรัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกา สถานที่ที่รู้จักกันดีในเรื่องของทิวทัศน์ธรรมชาติที่ยังคงความงดงาม อัตราการเกิดเหตุร้ายที่นี่ค่อนข้างต่ำ ดังนั้นเมื่อมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น ทุกคนต่างก็ตกใจเป็นอย่างมาก แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าตกใจขึ้นทำให้ทั้งเมืองต้องตะลึง โดยฝีมือของผู้ก่อเหตุที่ไร้ความปราณี และเขาคือไมเคิลเวนโจนส์ ไมเคิลเกิดเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 1981 ไมเคิลมีวัยเด็กที่ยากลำบากในเวอร์มอนต์ต้องเผชิญกับความรุนแรงจากพ่อของเขา ดูเหมือนว่าแค่เพียงพ่อใจร้ายคนนั้นติดคุก ชีวิตของเด็กชายจะลำบากน้อยลง แต่แล้วแม่ของเขาก็ได้พบกับผู้ชายอีกคน และแล้วรอยฟกช้ำบนร่างกายของไมเคิลก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ชีวิตของไมเคิลเริ่มมีแสงสว่างเข้ามาในช่วงวัยหนุ่ม เมื่อเขาได้เข้าร่วมกับกองทัพเรือสหรัฐในตำแหน่งเสนารักษ์ ในช่วงเวลานี้เขาได้พบและแต่งงานกับซาร่าซึ่งเป็นภรรยาคนแรกของเขา ไม่นานหลังจากนั้น พวกเขาก็มีลูกด้วยกัน3คน และไมเคิลก็ตระหนักถึงความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ของเขา หลังจากรับราชการทหารอยู่หลายปี ซาร่าก็ช่วยให้สามีของเธอได้งานที่ค่อนข้างดีที่คลินิกสัตวแพทย์แห่งหนึ่ง ดูเหมือนว่าไมเคิลจะได้พบกับที่ที่เป็นของตัวเองแล้ว แต่การเปลี่ยนงานครั้งนี้เองที่นำพาเขาไปพบกับผู้หญิงอีกคน ชื่อว่าเคซี่โจนส์ เคซี่โจนส์มีวัยเด็กที่ตรงกันข้ามกับสามีของเธอ เธอเกิดเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม ปี 1986 เติบโตขึ้นมาภายใต้ความรักของนิกกี้ผู้เป็นแม่ และเดวิดผู้เป็นพ่อที่เมืองโกเชน รัฐอินเดียนา เท่ากับว่าเคซี่อายุน้อยกว่าเขา 5 ปี เคซี่เรียนที่โรงเรียนประถมแมรี่เบคและหลังจากจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมเอลคาร์ดเมโมเรียล เธอก็ย้ายไปฟลอริดาในปี 2009 เริ่มแรกจากการเป็นคนดูแลสุนัข ต่อมาเคซีก็ได้เป็นช่างเทคนิคด้านสัตวแพทย์ หรือที่เรียกกันว่าพยาบาลสัตว์ เพื่อนๆบอกว่าเคซีเป็นผู้หญิงที่ใจดี เอาใจใส่ และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ เคซียังมีรอยยิ้มที่หวานมากอีกด้วย ในระหว่างที่เคซี่ทำงานที่คลินิกเดียวกับไมเคิล พวกเขาก็ได้พบกัน และจากคนแปลกหน้า เคซี่และไมเคิลก็ค่อยๆ สนิทสนมกันมากขึ้น ความสัมพันธ์แบบเพื่อนร่วมงานได้พัฒนาไปเป็นมิตรภาพ และไม่นานหลังจากนั้นก็กลายเป็นความรัก และแล้วพวกเขาก็เริ่มต้นความสัมพันธ์กัน ทิ้งชีวิตแต่งงานครั้งก่อนไว้เบื้องหลัง และร่วมกันสร้างครอบครัวใหม่ ไมเคิลจึงกลายเป็นพ่อเลี้ยงของคาเมรอน และเพรสตัน ลูกแท้ๆสองคนของเคซี ส่วนลูกแท้ๆของไมเคิลยังคงอยู่กับซาร่าภรรยาเก่าของเขา ในเดือนธันวาคม ปี 2016 และเดือนสิงหาคม ปี 2018 เด็กน้อยสองคน เมสลี่และอัญญานา ผลผลิตจากความรักของเคซีและไมเคิลก็ได้ลืมตาดูโลก หลังจากแต่งงานกันในวันฮาโลวีนปี 2017 ครอบครัวของไมเคิลและเคซีก็ได้ย้ายไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แบบ2ห้องนอน 2 ห้องน้ำในซัมเมอร์ฟิลด์ ฟลอริดา แม้ว่าชีวิตจะไม่ได้สุขสบายมากนัก แต่ครอบครัวที่มีสมาชิก 6 คนก็ยังคงมีความสุขดี สิ่งที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งคือ อดีตของไมเคิลนั้นไม่ได้ขาวสะอาดนัก ในปี 2015 ไมเคิลถูกจับในข้อหาขโมยเงิน และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่คลินิกสัตวแพทย์ที่เขาทำงานอยู่กับทั้งซาร่าและเคซี เคซีใจกว้างให้อภัยไมเคิลและยังช่วยสนับสนุนเขาเพื่อให้เขาสามารถหนีไปยังนิวเม็กซิโกได้ เคซีเป็นแม่ที่ภูมิใจในตัวลูกๆของเธอเสมอ และมีความสุขที่ได้เห็นพวกเขาเติบโตขึ้นในทุกๆวัน เคซี่ได้สร้างช่อง YouTube ขึ้นมา เพื่อเก็บช่วงเวลาและเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ตลอดการเดินทางของพวกเขา วิดีโอเหล่านั้นเป็นเพียงภาพของไมเคิลที่กำลังเล่นกับลูกๆ และภรรยา และภาพของทั้งครอบครัวที่ใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ด้วยกันอย่างมีความสุข เมื่อได้ดูวิดีโอเหล่านั้น ใครๆ ก็คงคิดว่า ครอบครัวโจนส์รักกันมาก และเต็มไปด้วยความสุขเสมอ แต่จะมีใครรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังบ้าง น่าเศร้า เพราะหลังจากที่วิดีโอสุดท้ายถูกบันทึกไว้ไม่นาน สิ่งดีๆ เหล่านั้นก็จะสลายไปจนหมดสิ้น เหลือไว้เพียงความเจ็บปวดที่ยาวนาน ในวันที่ 10 กรกฎาคมปี 2019 เพื่อนๆ และครอบครัวสังเกตว่า เธอไม่รับโทรศัพท์ หรือวางแผนทำอะไรเลยอย่างกระทันหัน หลังจากนั้น เคซียังคงส่งข้อความหาพวกเขาผ่านทาง Facebook และแพลตฟอร์มอื่น ๆ แต่ทว่าวิธีการพิมพ์ข้อความและการใช้คำพูดในข้อความนั้นดูแปลกไปมาก ไม่เหมือนปกติ หนึ่งในคนที่ไม่สามารถติดต่อเคซี่ได้ คือริชาร์ดบาวเออร์ส สามีเก่าของเคซี่ และเป็นพ่อของเพรสตันและคาเมรอน วันที่ 27 กรกฎาคม เมื่อริชาร์ดไปที่บ้านของเคซีเพื่อรับลูกๆไปอยู่ด้วย เขาก็ไม่พบตัวเคซีเลย ริชาร์ดถามไมเคิลและเขาบอกว่าเคซีมีธุระจึงต้องออกจากเมืองไป เพราะก่อนหน้านี้ริชาร์ดกับเคซีเคยทะเลาะกัน เขาจึงคิดว่าภรรยาเก่าอาจจะไม่อยากเจอหน้าเขาอีก ดังนั้นเมื่อรับคำตอบจากไมเคิลริชาร์ดก็ไม่ได้สงสัยอะไร หลังจากนั้น ริชาร์ดก็ขับรถพาลูกๆกลับไปที่บ้านของเขา ในวันที่ 1 สิงหาคม นิกกี้แม่ของเคซีได้รับข้อความจากเบอร์ของเคซี ข้อความนั้นถามว่า เธอจะสามารถช่วยดูแลหลานๆสัก2-3สัปดาห์ได้หรือไม่
แม้นิกกี้จะตกลงตามคำขอของลูกสาว แต่เธอก็ไม่ได้เจอกับลูกสาวโดยตรง เมื่อไมเคิลมาถึง
ไมเคิลเป็นคนเดียวที่อยู่ที่นั่นในตอนนั้น นิกกี้ก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน เพราะช่วงหลังมานี้ เธอก็ไม่ได้เจอหรือพูดคุยกับเคซีโดยตรงเลยสักครั้ง เป็นเวลา3สัปดาห์แล้วที่ลูกสาวของเธอส่งมาแต่ข้อความและไม่เคยโทรหาเลย หลังจากที่ส่งลูกแท้ๆสองคนที่เกิดกับเคซีไปให้คุณยายดูแล ไมเคิลก็พาลูกๆที่เกิดกับภรรยาเก่ากลับมาดูแลที่บ้าน หลังจากนั้นเด็กๆก็กลับไปอยู่กับซาร่าผู้เป็นแม่ในวันที่ 11 สิงหาคม ริชาร์ดก็ได้พาคาเมรอนและเพรสตันกลับมาที่บ้านโจนส์เพื่อให้แม่และพ่อเลี้ยงของพวกเขาดูแล ในช่วงเวลานี้ไม่มีใครรอบข้างได้ติดต่อหรือพูดคุยกับเคซีจริง ๆ เลย และทุกอย่างในชีวิตประจำวันก็ถูกจัดการโดยไมเคิล และน่าเสียดายที่ในช่วง 5 เดือนนี้ ทุกคนจะไม่มีโอกาสได้เห็นเพรสตันและคาเมรอนอีกเลย ในช่วงเวลานั้น ไมเคิลได้ลงประกาศขายที่นอนขนาดใหญ่สองหลังบน Facebook สามีภรรยาคู่หนึ่งที่อาศัยอยู่ในย่านซัมเมอร์ฟิลด์ไกลๆ ได้ตกลงซื้อที่นอนนั้น ในวันที่ 17 สิงหาคม พวกเขามาที่บ้านโจนส์เพื่อรับที่นอนทั้งสองหลัง และแล้วก็ได้สังเกตเห็นรายละเอียดที่ผิดปกติบางอย่าง ตัวอย่างเช่น ที่นอนมีกลิ่นเหมือนลางร้าย และพฤติกรรมที่แปลกๆของไมเคิล กลับมาที่เรื่องของริชาร์ดสามีเก่าของเคซี่ วันที่ 22 สิงหาคม ริชาร์ดส่งคำอวยพรวันเกิดให้ลูกชายของเขา แต่สิ่งที่แปลกคือผู้เป็นพ่อไม่ได้รับการตอบกลับ และเพียงไม่กี่วันต่อมา วันที่ 28 สิงหาคม เด็กสองคนคือเมสลี่และอัญญานาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มีบางสิ่งที่ผิดปกติเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ อย่างแรกทางการประกาศให้ประชาชนย้ายออกจากที่พักอาศัยเป็นเวลา2สัปดาห์ เพื่อหลีกเลี่ยงพายุเฮอริเคนโดเรียน พายุระดับ 5 ที่รุนแรงอย่างยิ่ง และในขณะนั้นได้สร้างสถิติเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดที่เคยพัดถล่มทางตะวันตกเฉียงเหนือของบาฮามาส มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วทั้งรัฐฟลอริดา หลายคนหาที่หลบภัยในบริเวณใกล้เคียง เช่น ที่พักพิงฉุกเฉินสาธารณะ หรือพยายามเดินทางให้ไกลที่สุดจากสถานที่ที่กำลังจะเกิดภัยพิบัติ หนึ่งในผู้ที่อพยพออกจากพื้นที่นี้เพียงลำพังอย่างน่าประหลาดคือไมเคิล เขาย้ายไปทางเหนือเพื่อหลีกเลี่ยงพายุพร้อมกับภรรยาเก่าและลูก แม้ว่าไมเคิลจะอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 10 วัน และภัยพิบัติยังคงดำเนินต่อไป ซาร่าไม่เคยเห็นไมเคิลโทรหาภรรยาและลูกๆของเขาเลย แม้ว่าจะรู้สึกแปลกๆอยู่บ้าง แต่ซาร่ารู้ว่าไมเคิลกับเคซีกำลังมีปัญหากันเล็กน้อย เธอจึงไม่ได้พยายามถาม หลังจากพายุสงบลง เพื่อนบ้านของครอบครัวโจนส์ได้แจ้งว่ามีกลิ่นเหม็นมากออกมาจากในบ้าน คาดว่าครอบครัวโจนส์ออกไปข้างนอก เพื่อนบ้านจึงตัดสินใจมองผ่านหน้าต่างและเข้าไปในบ้าน แม้ว่าในบ้านจะยังเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์และของใช้ส่วนตัว แต่กลิ่นเหม็นนั้นรุนแรงมาก และน่าจะมาจากบางสิ่งที่ไม่มีชีวิตแล้ว ตอนนี้มีคำถามมากมายเกิดขึ้น ทำไมครอบครัวและเพื่อนๆรอบตัวเคซีและลูกๆของเธอถึงใช้เวลานานขนาดนี้ในการแจ้งเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการหายตัวไป และแม้ว่าครอบครัวจะกังวลเกี่ยวกับสุขภาพหรือชีวิตของเคซี แต่พวกเขาก็กลัวว่าไมเคิลกำลังทำอะไรที่ผิดกฎหมายเหมือนในอดีต จึงไม่กล้าแจ้งตำรวจ อย่างไรก็ตาม ในวันที่ 14 กันยายน 2019 หรือ 66 วันหลังจากที่เคซีหายตัวไป นิกกี้ทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอโทรหาสำนักงานนายอำเภอเขตแมเรียน 66 วันผ่านไป นับตั้งแต่มีคนติดต่อเคซีได้ 34 วัน นับจากครั้งสุดท้ายที่พวกเขาเห็นคาเมรอนและเพรสตัน และ 17 วัน นับตั้งแต่เด็กสองคน เมสลี่และอัญญานาหายตัวไป อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่รู้สึกกังวลมากเมื่อได้ยินเรื่องนี้ จึงเริ่มดำเนินการสืบสวนทันที ตำรวจเข้ามามีส่วนร่วม ตำรวจเดินทางไปที่บ้านของโจนส์ก่อนเที่ยงคืน ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าไม่มีใครเห็นครอบครัวของพวกเขามา2 สัปดาห์แล้ว และยังมีกลิ่นเหม็นออกมาจากในบ้านอีกด้วย ตำรวจจำกลิ่นนี้ได้ทันที มันคือกลิ่นของร่างกายมนุษย์ หรือสัตว์ที่กำลังย่อยสลาย บ้านว่างเปล่าและดูเหมือนเพิ่งถูกทำความสะอาด นอกจากนี้บางห้องยังใหม่มาก แต่ห้องที่เหลือมีคราบสีแดง แม้ว่าเจ้าของบ้านจะอนุญาตให้ตำรวจเข้าตรวจค้นในตอนแรก แต่ต่อมาเนื่องจากถูกถามคำถามมากเกินไป พวกเขาจึงตัดสินใจขอให้ตำรวจออกไป อย่างไรก็ตาม เบาะแสที่ทิ้งไว้ก็เพียงพอที่จะทำให้เจ้าหน้าที่กังวล พวกเขาพยายามทุกวิถีทางที่จะติดต่อกับครอบครัวโจนส์แต่ไม่เป็นผล การค้นพบที่น่าสะพรึงกลัว ในที่สุดโพสต์ประกาศตามหาคนหายได้ถูกอัปโหลดขึ้นบน Facebook เพื่อตามหาเคซี่เพรสตัน คาเมรอนเมสลีย์และอัญญานา ต่อมาในวันนั้น ตำรวจในเขตแบรนลีย์จอร์เจีย ได้รับแจ้งเหตุการณ์ที่น่าตกใจ ห่างจากบ้านซัมเมอร์ฟิลด์ไปทางเหนือ 270 ไมล์ ไมเคิล โจนส์ได้ขับรถออฟโรดและพุ่งชนเข้ากับอุโมงค์ระบายน้ำคอนกรีต แม้ว่าชายคนนี้จะพยายามหนีออกจากรถโดยไม่รับบาดเจ็บ แต่รถก็ได้รับความเสียหายอย่างสิ้นเชิง เมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาได้กลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรง และเมื่อถามไมเคิลว่ากลิ่นมาจากไหน เขาสารภาพเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง เขาบอกว่าข้างในรถคือร่างที่กำลังย่อยสลายของภรรยาเขา ไมเคิลยังชี้ให้ตำรวจดูสถานที่ที่เขาฝังลูกๆของเขา ไมเคิลถูกจับกุมทันทีหลังเกิดเหตุ และหลังจากแจ้งให้ทางการทราบถึงสถานที่ฝังเด็กๆ เขตแชแทมได้รับโทรศัพท์เพื่อค้นหาร่างในเดอะวูดแลนด์ใกล้กับทางหลวงหมายเลข 301 ซึ่งเป็นพื้นที่กว้างใหญ่และค่อนข้างใหม่ สิ่งที่พวกเขาพบใต้พื้นดิน คือชิ้นส่วนที่เหลืออยู่ของคาเมรอน เพรสตัน เมสลีย์และอัญญานา ผู้คนรอบข้างครอบครัวโจนส์ต่างตกใจและโกรธแค้นอย่างมาก แม้ว่าเพื่อนบ้านจะรู้สึกกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของตนเองก่อนหน้านี้ แต่หลายคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไมเคิลถึงทำเช่นนั้น การจากไปของเคซีและเด็กๆ ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อหลายครอบครัว ริชาร์ด บาวเออร์สสูญเสียทั้งลูกชายสองคนและภรรยาเก่ากับให้ชายที่ทำให้เธอนอกใจ ตอนนี้นิกกี้ต้องทนทุกข์กับการฝังลูกสาวและหลานทั้งสี่ของเธอ การกระทำของไมเคิลส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อสุขภาพจิตของเพื่อนบ้านรอบข้าง บางทีพวกเขาอาจจะไม่สามารถลืมเรื่องนี้ไปได้ตลอดชีวิต หนึ่งในผู้ที่ตกใจมากที่สุดหลังจากได้ยินเรื่องนี้คือซาร่าภรรยาเก่าของไมเคิล เท่ากับว่าเธอได้อาศัยอยู่กับผู้กระทำความผิดเป็นเวลากว่า1 สัปดาห์ เพื่อหลบพายุโดเรียน เธอถึงกับให้ลูกของเธอไปเล่นกับไมเคิลหลายครั้ง หลังจากที่เขาลงมือกับภรรยาใหม่ของเขาโดยไม่รู้ตัว เมื่อพิจารณาถึงความร้ายแรงของการกระทำที่ไมเคิลก่อขึ้น หากเขาเป็นต้นเหตุการจากไปของทั้งภรรยาเก่าและลูกๆของพวกเขาก็คงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจ โชคดีที่ไมเคิลไม่เคยคิดที่จะลงมือกับครอบครัวเก่าของเขา ซาราและลูกๆยังคงปลอดภัย แต่บางทีเธอและลูกๆอาจจะถูกเรื่องนี้หลอกหลอนไปตลอดกาล หลังจากถูกจับกุม ตำรวจได้สอบปากคำไมเคิล และในระหว่างนั้นเขาสงบควบคุมตัวเองได้และพูดน้อย ไมเคิลไม่ได้พยายามโกหกตำรวจหรือปกปิด เขายังขอบคุณตำรวจที่จับกุมเขา เพราะเขาก็รู้ว่าการกระทำของเขาผิดอย่างสิ้นเชิง ภาพรวมของคดี ตามคำให้การ เคซี่ยืนกรานว่าเขานอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่น ไม่ว่าเขาจะปฏิเสธอย่างไร เคซี่ก็โกรธมาก และทั้งสองคนก็ทะเลาะกันใหญ่โต ไมเคิลยังบอกว่า หลังจากนั้นเคซีหยิบไม้เบสบอลขึ้นมา แล้วทิ่มไปที่ตัวเขา และนั่นทำให้ไมเคิลควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาคว้าไม้จากมือของเคซี่ฟาดไปที่ศีรษะของเธอหลายครั้งจนเธอสิ้นใจ หลังจากนั้นไมเคิลนำร่างของเธอใส่ถุงพลาสติก ซ่อนไว้ในตู้แล้วเช็ดคราบเลือดทั้งหมด ในขณะนั้นเด็กทั้งสี่คนกำลังนอนหลับอยู่ในบ้าน หลังจากการจากไปของภรรยา ไมเคิลเริ่มหลอกลวงคนรอบข้าง เพื่อปกปิดการกระทำของเขา เขาใช้โทรศัพท์ของเคซีส่งข้อความหาเพื่อนและญาติ เพื่อให้พวกเขาคิดว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ วันที่ 10 สิงหาคม 31 วันหลังจากก่อเหตุกับเคซี เขาตัดสินใจลงมือกับลูกสองคนของภรรยา ไมเคิลทำให้คาเมรอนหายใจไม่ออก จนกระทั่งเด็กชายไม่หายใจอีกต่อไป หลังจากนั้นเขารอจนถึงวันรุ่งขึ้น แล้วใช้สายเคเบิลรัดคอเพรสตันจนกระทั่งเด็กชายจากไป วันเวลาผ่านไป และในสภาพอากาศที่ร้อนชื้นของฟลอริดา ไมเคิลต้องเผชิญกับปัญหาร้ายแรง ร่างของผู้ที่จากไปเริ่มย่อยสลาย เขาเริ่มใช้ทรายแมวเพื่อซับของเหลวที่ไหลออกมาจากร่างเหล่านั้น แม้จะพยายามอย่างเต็มที่ แต่กลิ่นจากร่างเหล่านั้นก็เริ่มกระจายไปในอากาศ วันที่ 23 สิงหาคม เมื่อภรรยาและลูกเลี้ยงสองคนไม่ได้อยู่แล้ว ไมเคิลได้รับแจ้งให้อพยพ ด้วยเหตุนี้เขาจึงยิ่งรู้สึกกดดันมากขึ้น และนั่นทำให้ไมเคิลไม่สามารถเก็บร่างเหล่านั้นไว้ในบ้านได้อีกต่อไป มิฉะนั้นเขาอาจจะต้องเปลี่ยนพื้นบ้านทั้งหมด 5 วันต่อมา คือวันที่ 28 สิงหาคม ไมเคิลพาลูกสาวสองคนของเขาไปที่สถานีตำรวจในพื้นที่ เขานั่งกับลูกๆบนม้านั่งในสวนสาธารณะฝั่งตรงข้าม และพยายามรวบรวมความกล้าเพื่อมอบตัว แต่น่าเศร้าที่ความตั้งใจของไมเคิลกลับเลือนหายไป และความขี้ขลาดก็เข้ามาแทนที่ และเมื่อกลับถึงบ้าน ไมเคิลได้ทำให้ลูกสาวสองคนของเขาจมน้ำในอ่างอาบน้ำจนกระทั่งพวกเขาจากไป2 วันต่อมา ท่ามกลางพายุ ไมเคิลเดินทางไปยังแจ็คสันวิลล์เพื่อไปหาซาร่าภรรยาเก่าของเขา และคนอื่นๆ ในตอนนั้นไม่ได้ร่วงรู้เลย เขาขับรถมาที่นี่พร้อมกับร่างทั้งห้าในท้ายรถ ร่างเหล่านั้นยังคงอยู่ในรถเป็นเวลา 16 วัน จนกระทั่งไมเคิลหาสถานที่สำหรับจัดการได้ และแล้วเขาก็ถูกจับกุม ในช่วงเวลาที่จากไป เคซี่อายุ 33 ปี คาเมรอน 10 ปี เพรสตัน 5 ปี เมสลี 3 ปี และอัญญามาอายุเพียง 11 เดือน กระบวนการทางกฎหมาย การพิจารณาคดีของไมเคิลเริ่มขึ้นในวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2022 โดยพื้นฐานแล้ว เขาไม่มีโอกาสที่จะได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระเลย เนื่องจากการจากไปของเคซี่ไม่ได้มีการไตร่ตรองไว้ล่วงหน้า ไมเคิลจะถูกพิจารณาในข้อหากระทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตระดับที่2 แต่เขาจะต้องเผชิญกับข้อหากระทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตระดับที่1สำหรับการจากไปของเด็กทั้ง 4 คน ไมเคิลได้รับสารภาพการกระทำของเขา ดังนั้นอย่างน้อยที่สุดเขาจะต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีโอกาสได้รับการลดหย่อนโทษ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากนี่คือรัฐฟลอริดา ไมเคิลจึงมีความเป็นไปได้ที่จะได้รับโทษสูงสุด การชันสูตรและรายงานของตำรวจที่นำเสนอต่อศาลได้ยืนยันรายละเอียดบางอย่าง คาเมรอนมีกระดูกขากรรไกรล่างหักเมื่อเขาจากไป และพบสายรัดพลาสติกอยู่รอบคอของเพรสตัน พวกเขายังพบร่างของเมสลี่และอัญญานาอยู่ภายในถุงพลาสติกใบเล็ก ในถุงนั้นยังมีขวดนมเด็กที่มีชื่อของอัญญานา รวมถึงรองเท้าแตะเด็กผู้หญิงคู่เล็กๆ ร่างของเคซี่ถูกห่อด้วยพรม ชุดเดรสสีขาวดัง และผ้าเช็ดตัว ส่วนกะโหลกศีรษะของเธอได้รับความเสียหาย และมีร่องรอยการกระทบกระเทือน เห็นได้ชัดว่าเกิดจากแรงกระแทกอย่างรุนแรง ไม่ใช่อุบัติเหตุ ในศาลฝ่ายจำเลย โต้แย้งว่า คณะลูกขุนควรไว้ชีวิตไมเคิลด้วยเหตุผลหลายประการ ความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคงของไมเคิลกับเคซี่ ซึ่งเคซี่มักจะนำเรื่องราววัยเด็กที่โชคร้ายของไมเคิลมาทำร้ายจิตใจเขา ประวัติทางจิตที่ซับซ้อนของไมเคิลและการที่เขาใช้สารเสพติดก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งในการแก้ต่าง ฝ่ายจำเลยเน้นย้ำว่าไมเคิลต้องเผชิญกับวัยเด็กที่โชคร้าย โดยต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความรุนแรงในครอบครัวเป็นเวลา 5 เดือน อย่างไรก็ตาม ญาติและเพื่อนๆ ที่อยู่รอบตัวทั้งคู่ก็สามารถยืนยันถึงความยากลำบากที่ชายคนนี้ต้องเผชิญได้ การจะกล่าวว่าไมเคิลเป็นผู้ที่ถูกภรรยากระทำตลอดชีวิตการแต่งงานก็คงไม่ผิดนัก เคซี่ไม่ใช่นักบุญ ตามคำบอกเล่าของพี่สาว เคซี่ก็มักจะโกรธและใช้ความรุนแรงเช่นกัน ฝ่ายจำเลยยังอ้างว่าเคซี่มักจะควบคุมสามีของเธอ สิ่งที่เธอทำในช่วงหลังๆทำให้ไมเคิลเจ็บปวดยิ่งขึ้น และนำไปสู่สภาวะทางจิตที่ไม่ปกติ ไมเคิลกล่าวว่าเขาต้องทนกับการบ่นว่าและยั่วยุของภรรยาเป็นเวลานาน ซึ่งทำให้เกิดความเครียด ไมเคิลให้เหตุผลในการกระทำต่อเด็กทั้ง 4 คนว่า เพื่อให้พวกเขาได้อยู่เคียงข้างแม่ของพวกเขา ดรเจนิส คาสติโล นักจิตวิทยาคลินิก และนิติวิทยาศาสตร์ สรุปว่ามีหลักฐานที่แสดงว่าไมเคิลมาจากครอบครัวที่มีปัญหา พร้อมหลักฐานการถูกกระทำทั้งทางร่างกายและจิตใจ ควบคู่ไปกับความรุนแรงที่ร้ายแรง อย่างไรก็ตาม ฝ่ายอัยการไม่ได้แสดงความปราณีแม้แต่น้อย เหตุการณ์ที่น่าเศร้าทั้ง 5 ครั้ง เกิดขึ้นภายในระยะเวลา 49 วัน ฝ่ายอัยการเน้นย้ำว่าไมเคิลมีเวลามากมายที่จะสงบสติอารมณ์ และใช้เหตุผลกับความรู้สึกของเขา แทนที่จะไตร่ตรองและก่อเหตุการณ์ที่เลวร้าย เขายังปกปิดการกระทำของเขา โดยใช้โทรศัพท์ของภรรยาเพื่อหลอกลวงผู้คน โกหกภรรยาเก่า และแม้กระทั่งขอให้เธอสร้างหลักฐานที่อยู่ปลอม หลังจากนั้นภรรยาเก่าของไมเคิลได้กล่าวว่า ฉันหวังว่าเขาจะได้รับโทษสูงสุด แล้วเรื่องก็จบ เพราะฉันไม่คิดว่าเขาสมควรที่จะได้ยืนหรือเดินบนโลกนี้อีกต่อไป ในฟลอริดา จำเลยที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหากระทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตระดับที่หนึ่งอาจได้รับโทษสูงสุด หากคณะลูกขุนแนะนำผลดังกล่าว และในกรณีนี้ในวันที่ 13 มกราคม ปี 2023 นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ตอนนี้การตัดสินใจครั้งสุดท้ายจะขึ้นอยู่กับผู้พิพากษาแอนโทนี แทตตี้ ซึ่งยังไม่ได้กำหนดวันพิพากษา อย่างไรก็ตาม ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันมีความเป็นไปได้สูงที่ท่านจะปฏิบัติตามคำตัดสินนี้ และนั่นคือบทสรุปของหนึ่งในเรื่องราวที่น่าเศร้าที่สุดเท่าที่ฉันเคยเล่ามา ไมเคิล โจนส์ได้ทำให้คนในครอบครัวจากไปรวมทั้งหมด 5 คน ซึ่ง 4 คนในนั้นเป็นเด็กผู้บริสุทธิ์ ไมเคิลได้ลงมือกับพวกเขาทั้ง 5 คน ภายในระยะเวลา 49 วัน การทำให้ภรรยาจากไปเป็นเรื่องที่ร้ายแรงและให้อภัยไม่ได้ แต่การพรากชีวิตเด็กผู้บริสุทธิ์ 4 คนไปนั้น เป็นสิ่งที่เกินกว่าคำบรรยายใด ๆ ทำไมไมเคิลถึงสามารถลงมือกับเด็กน้อยที่น่ารักทั้ง 4 คนได้ ทั้งๆที่เป็นสายเลือดของเขาเอง ในระหว่างการพิจารณาคดี พี่สาวของเคซี่กล่าวว่า การจากไปของน้องสาวและหลานๆทำให้ครอบครัวของเธอต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เธอถึงกับต้องลาออกจากงาน เพราะทนความเจ็บปวดนี้ไม่ไหว ทุกครั้งที่เห็นเสื้อผ้าเด็ก ความเจ็บปวดที่รู้ว่าหลานๆที่น่ารักทั้งสี่คนของเธอจะไม่มีวันได้เติบโตขึ้นอีกแล้ว มันกัดกินจิตใจของเธอทุกวัน ไม่มีอะไรสามารถลบเลือนความเจ็บปวดที่มากมายมหาศาลนี้ได้ คุณคิดอย่างไรกับคดีนี้ครับ ร่วมแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยนะครับ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบนะครับ
สวัสดีและไว้พบกันใหม่ครับ